สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะครับเลิกงานเลิกเรียนมาก็มาฟังข่าวกันนะครับ มีรายงานนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดไฟเขียวให้เอ็มบัปเป้ครับเลือกวันเปิดตัวของตัวเองได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมาก้านะครับสื่อของสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดครับเปิดโอกาสให้เอ็มบัปเป้นั้นว่าที่ศูนย์หน้าคนใหม่ตัดสินใจกำหนดช่วงเวลาประกาศการย้ายทีมด้วยตัวเองเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ราบรื่น เอ็มบัปเป้เนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเพราะสถานะในทีมของกุนซืออย่างหลุยส์เอริเก้นั้นเปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่สโมสรแจ้งว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะอำลาทีมเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เป็นเบอร์หนึ่งของทีมมาโดยตลอดนะครับถูกถอดออกจากสนามบ่อยครั้งมากๆและหลุยส์เอริเก้ก็พูดอย่างเปิดเผยว่าสโมสรกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับสร้างทีมใหม่โดยที่ไม่มีเอ็มบัปเป้แล้ว รายงานข่าวจากมาก้าก็บอกว่าเอ็มบัปเป้จะได้รับอนุญาตจากเรอัลมาดริดในการเลือกช่วงเวลาที่จะประกาศการย้ายทีมอย่างเป็นทางการเพื่อให้บรรยากาศภายในทีมเปเชนั้นไม่ตึงเครียดไปมากกว่านี้ ตามคาดการณ์แล้วว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะเลือกช่วงเวลาตอนเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสก่อนศึกยูโร 2024 ที่กำลังจะเริ่มต้น และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะประกาศการย้ายทีมไปเรอัลมาดริดหลังจากที่เปเชตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้ครับอาจจะถูก drop อีกหลายเกมในลีกเอิงที่ไม่น่าจะพลาดแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่จะเป็นกำลังสำคัญในแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่จะเผชิญหน้ากับบาร์เซโลนาในรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยเอ็มบัปเป้นั้นมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะปิดฉากกับเปเชด้วยแชมป์ยุโรปนะครับอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ก่อนที่จะย้ายทีมสำหรับทางด้านของเอ็มบัปเป้ ก็ต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกวันเปิดตัวกับเรอัลมาดริดวันไหนว่า ผมย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วนะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับประธานเอ็มบัปเป้ แต่ก็ต้องเป็นก่อนช่วงศึกยูโร 2024 อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาตามครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเปิดตัวของเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะสำหรับทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปฟังสปอร์ตกันหน่อยครับ มาครับทุกคนมาลุ้นฉ่ำรับหน้าร้อนนี้นะครับร้อนมากๆเลยทางด้านของ U-Score 365 จัดแคมเปญใหญ่นะครับตอนรับหน้าร้อนแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาทนะครับ เพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen 10 นะครับพร้อมแพ็กเกจดูบอลฟรีทุกสัปดาห์ไปเลยนะครับหน้าร้อนแบบนี้จัดกันหนักๆกิจกรรมนี้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็แอดมาที่ @uscore365 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับในแอปสีเขียวถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไปได้เลยนะครับจัดแบบหนักครับแจกแคมเปญแบบโอ้โห เต็มคาราเบลนะครับมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Gen 10 ด้วยครับถ้าหากว่าใครเป็นสมาชิกครับ บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นไปตามข่าวของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกันหน่อยนะเพราะว่ามีข่าวสารว่าเลสเตอร์อยากจะได้ถ้าหากว่าเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลทันเฟอร์นะครับบอกเลยว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมแข่งขันกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดในการแย่งชิงตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทียศูนย์หน้าตัวสำรองของอาร์เซนอลที่มีแววจะย้ายทีมสูงเหมือนกันนะครับ รายงานบอกว่าเลสเตอร์ครับสโมสรจากแชมเปี้ยนชิพเนี่ยวางแผนเสริมทัพแล้วในฤดูกาลหน้าโดยมีแผนการที่จะดึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียมาเสริมแดนหน้าหากทำได้ตามเป้าก็คือวางเอาไว้นะก็คือเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เลสเตอร์เนี่ยมองหาศูนย์หน้าคนใหม่เพื่อจะเอามาแทนที่ของเจมี่วาร์ดี้ในฤดูกาลหน้าโดยเล็งเป้าไปที่ เอ็นเคเทีย และเชื่อว่าจะสามารถจ่ายค่าจ้างของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียในวัย 24 ปีได้อย่างไม่มีปัญหา หากสามารถเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จยังไงก็ตามครับต้องเผชิญหน้ากับ 2 คู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดด้วยถ้าว่าอยากจะได้ตัว คริสตัลพาเลซครับจับตามองและอยากได้เอ็นเคเทียมานานแล้วขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็ยอมรับการสูญเสียไอแวนโทนี่ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จึงมองหากองหน้าตัวสำรองของอาร์เซนอลเป็นเป้าหมายหลักด้วย สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของเลสเตอร์หล่นมาอยู่ในอันดับ 3 ของศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ยังแข่งน้อยกว่าอิปสวิชทาวน์กับลีดส์ยูไนเต็ดอยู่ 1 เกมจากที่ก่อนหน้านี้เลสเตอร์เองเคยนำคู่แข่งมากถึง 11 คะแนนตอนเริ่มปี 2024 นะครับตอนนี้โดนจี้หมดเลยครับโอ้โหฟอร์มไปสะดุดนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ ก็ต้องมาตามสถานการณ์ครับเพราะว่าอยากจะได้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะหากว่ากลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จสำหรับจิ้งจอกสีน้ำเงินหรือว่าจิ้งจอกสยามเรานะครับเลสเตอร์ซิตี้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม